สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เสียงมาตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับ หน้าตาดีเกินจะเป็นผู้ต้องสงสัย
เหรอ
หน้าตาดีเนี่ยฮะต้องสงสัย
จริงไหมครับ จริงไหม
ผมว่าใช่แล้วแหละเพราะนี่หล่อจนทุกคนตายไปเลยฮะ
ผมไขคดีไม่ถูกหรอกครับ เพราะว่ามันมีหลายคดีเคยมีแบบว่าตายกันราบเลย
เราหลงตัวเองอยู่นะ
ใช่เราตามน้ำไงให้แบบเป็น feel แบบว่า
เข้าธีมเข้าธีม
เข้าธีมหน่อยสืบสวนสอบสวน
ถูกต้องถูกต้องใช่ เอ้าอยากให้ทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยทาง Facebook แล้วก็ TikTok SF Cinema เลยเชิญเลยครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับ ออฟโรดนะครับผม
วันนี้ขอบคุณโอ้ โอเค
เป็นไงครับสูตรหล่อไหมครับ
ว่าจะทักอยู่ลุคนี้เป็นลุคที่ไม่ค่อยได้เห็นนะใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ครับนี่ว่าเชื่อว่าจะได้เป็นครั้งแรกเลยครับปกติถ้าใส่สูทก็จะเป็น feel แบบปลดกระดุมไม่มีเนคไทหรือว่าไม่มีกั๊กข้างในแบบนี้
งั้นวันนี้ไม่ต้องกักไหมฮะปลดกระดุมเลยดีไหมฮะ อันนี้งานอะไรกันแน่เอาไม่ได้นะมาแบบลุคแบบมีไทยแบบนี้ดีแล้ว
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับลุคของกันและกันชอบไหม
อย่างที่บอกไปทุกคนคงมองเขาเท่ใช่ไหมฮะเขายังน่ารักเหมือนเขาบล็อกแบ็คนะวันนี้ น่ารักไหม เออ น่ารักเมื่อเช้าน่ารัก เมื่อเช้าดูแล้วตอนแรกใส่เสื้อทะลุไปเลยนะ โอ้โหมองไม่เห็นถึงไหนก็ไม่รู้
ก็สีไงสีให้คนเห็นไง
อ๋อเหรอ
สดใสใช่แต่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่อู๋ลุคนี้เลยเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่เห็นนะครับผมหล่อไหมครับ
อ๋อ โอเค
หล่อมาก
แล้วก็อย่าอวยเยอะเดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมามันหลอกตรงไหนวะ
ส่วนแบมกับพี่แชมป์นี่ก็ลุกไปกินกับลุกไปนอนนะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้ย
ครับผม
อันนี้มีทางลงไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลุกไปไหนเราต้องมาคุยกันก่อนใช่ครับเพราะว่าทราบมาว่าสองคนนี้นี่ก็อินมากเหมือนกันใช่ไหมพี่แชมป์
ถูกต้อง ใช่ครับเห็นแต่งตัวมาในธีมแบบนี้ก็อยากจะถามเลยว่าปกติเนี่ยชอบดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนกันหรือเปล่า
ครับชอบมากเลยครับจริงๆแฟรนไชส์นี้ก็เป็นแฟรนไชส์ที่ผมชอบมากๆผมติดตามตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็ภาคที่สอง
แมคโดนัลล์ KFC อ๋อไม่ใช่คนละแฟรนไชส์
ไม่ใช่ คนละแฟรนไชส์ไม่ใช่
ติดตามตั้งแต่เรื่องอะไรนะ
เออนั่นแหละ
เออ
Murder in Orient Express
ใช่
ใช่แล้วก็
ครับ
The Death of the Nile
Murder on Orient Express ครับ
ใช่ครับ
ใช่
ก็เป็นจริงๆเป็นแฟรนไชส์ที่ชอบมากชอบ character ของนักสืบเปาโลใช่ไหมโปโลนะครับผมมันก็จะมี
ใช่ครับโปโร อยากไว้หนวดแบบเขาบ้าง
ใช่ไว้หนวดแล้วก็แบบอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบไปที่ไหนต้องมีคนตายทุกที่
อืม
เป็นแบบ
ไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะ
ไม่ต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นแบบนั้นไม่ต้องเป็นแบบ
เออฮะต้าอู่ละ
สนุกครับสนุกเพราะว่าพอดูมาสามภาคแล้วเหมือนจริงๆคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยไม่เคยดูเรื่องก่อนๆหน้านี้เลยไม่ต้องกลัวเพราะว่าจริงๆเหมือนเราดูคดีเด็ดอะไรอย่างเงี้ย ไม่คือเรามีตัวเดินเรื่องตัวเดียวกัน
อ่า
มันมีตัวเดินเรื่องตัวเดียวกันแต่ละอาทิตย์ก็น่าดูเหมือนกันเหมือนอันนี้เลย
เออ
แต่ละภาคแต่ละเรื่องก็น่าดูเหมือนกันซึ่ง
ครับ
ภาคนี้ผมก็ไปแอบดูมาเหมือนกันไอ้ YouTube จดออะไรสักอย่างนึง
เดี๋ยวนะฝั่งนี้
อ๋อ
เออจริง
พี่ เราช่วยๆกันฮะ
ช่วยกัน tie-in ช่วยกัน tie-in
จอโดอ just do it
เรา พิมพ์ท่านในภาษาอังกฤษ
ฮะ จอดอ จัดภาษาอังกฤษดูไทย
เออ
อิตอประตักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือบอกว่าภาคนี้ก็คือน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเพิ่มความแบบว่าสยองขวัญดูผีๆมาด้วย
โอ้ย ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็ตื่นเต้นแล้วผมอยากดูเหมือนกันนะพี่
จริงจริง
ทำการบ้านมาดีจริง
เออ
เมื่อกี้เขาบีบมาเมื่อกี้
ครับ
พูดตาม
เดี๋ยว เนี่ยอยากให้บอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุกคนที่อาจจะยังไม่ได้ทราบถึงวิธีการสืบสวนของปูโรว่าแบบเป็นยังไงฮะคือแบบทำไมถึงไม่ควรพลาดอ่ะ
ครับจริงๆก็มันเป็นการสืบสวนที่สนุกมากๆเลยครับจริงๆแฟรนไชส์ของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็สนุกไปอยู่แล้วยิ่งภาคนี้นะครับผมที่กำลังจะได้ดูกันเนี่ยเป็นภาคที่มีความแบบสยองขวัญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกมันก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็ดึงดูด
อืม มันแบบ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเร้าใจ
ระทึกขวัญ
ระทึกขวัญ
คาดเดาไม่ถูก
ใช่แล้วใครที่ไม่เคยดูนะครับผมชอบ character ของนักสืบคนนี้มากๆเพราะว่าเขาจะมีความแบบเดี๋ยวทุกคนห้ามออกจากห้อง ผมขอแบบคิดแบบหนึ่งออกไปคิดแล้วก็กลับมาใหม่คือมันจะมีความแบบเท่อยู่ในตัว
อ่า
ใช่ชอบมากๆเท่เหมือนใครครับ
เท่เหมือนใครครับ
อันนี้เสียงกรี๊ดมาแล้วให้ทุกคนบอกดีกว่านี่
ไม่เหมือนผมตลกฮะ
เออ จริง แต่เราตั้งแต่บอกว่าเรื่องนี้เหมือนคดีเด็ดละ
ไม่เราเปรียบเทียบให้คนดู
ไม่ใช่
อ๋อ
เผื่อคนแบบเอ้ยฉันไม่เคยดูภาคแรกเลยนะ
เจอ
Murder on the Orient Express แต่ไม่เป็นไรเราบอกแล้วว่ามาดูได้
เออ ใช่แล้ว
มันคนละเรื่องกัน
ต้าอู่ไม่คิดบอกตลกไม่ใช่จริงๆแล้วต้าอู่คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกเฮ้ยน่ารักนี่หว่า
ตลกทั้งเวทีครับผมบอกเลยสนุก
อ๋อเหรอโอเคโอเคฮะ เอ้าเดี๋ยวได้รับชมกันแล้วค่ำคืนนี้โดยเฉพาะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในงานนะและสำหรับใครที่ Advance Ticket ก็อีกแป๊บเดียววันที่ 14 กันยายนอยากให้ทั้งสองคนได้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็เรื่องนี้นะครับเป็นหนังนะครับสืบสวนสอบสวนที่น่าดูมากๆเพราะว่าผ่านการยืนยันมาแล้วจาก2ภาคที่ผ่านมาว่ามันสนุกจริงๆแล้วก็ภาคนี้เนี่ยได้รับการรีวิวนะครับผมจากต่างประเทศก็คือน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า มันเพิ่มกลิมมิคอะไรใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของอย่าง jump scare ในความหลอนด้วยมันดูเป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าติดตามส่วนใครที่ชอบลองมาดูใครที่ไม่เคยดูก็ต้องลองดูอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณจะไม่เบื่อแน่นอน
นี่ ขอบคุณครับ
นอกจากหนังสนุกนะครับผมใครที่อยู่ทางบ้านนะครับผมรับชมนะครับผมวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับผมก็จองบัตรกันได้ทาง SF Cinema เลยนะครับ
ทราบมาว่าเดี๋ยวอยู่ดูต่อด้วย
ใช่ครับ
โอ้
คือตอนแรกผมอะยังไม่รู้ว่าเป็นหนังอะไรรู้สึกว่าโอเคเรามาร่วมงานเราเดี๋ยวดู feel อีกทีหนึ่งว่ายังไงแต่ว่าพอแบบทราบว่าเป็นเรื่องนี้เนี่ยคือผมมาชอบมากๆก็เลยแบบโหดูต่อยังไงก็ต้องดูต่อเพราะว่าอยากดูมากๆครับ
เยี่ยมมาก โอเค อ่ะก็รอติดตามกันนะว่าจะมันขนาดไหนเดี๋ยวให้ทั้งสองคนออกจากโรงมาแล้วให้แบบว่า spoil นิดๆแล้วกันนะแบบเชิญชวนให้ทุกคนได้มาดูเพิ่มเติมนะ
บิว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 
ใช่แล้วนะฮะส่วนตอนนี้ครับนับดาวส่งเสียงดังมาแล้วต้าห์อู๋ ออฟโรดครับ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีเพิ่มเติม
ได้ครับ
เชิญพักผ่อนก่อนเลยนะครับเชิญครับ
ครับ
เชิญครับ ขอบคุณมากฮะ
น่ารักที่สุด
มันหล่อจริงหล่อจริง เป็นไงสนุกสนาน
นี่แค่ผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกนะ
กลุ่มที่